ฮัลโหลทุกคน คือตอนนี้จะบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าพรุ่งนี้นะเจนนี่ต้องไป admit นะคะ เพื่อเตรียมผ่าคลอดน้องยูจินในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลกันนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เจนนี่ก็จะมาสาธิตนะคะ การบำรุงผิวหน้าแล้วก็การแต่งหน้าในฉบับที่คนท้อง เก้า เดือนกว่าแบบเจนนี่เนี่ยทำได้ง่ายๆสบายๆเลยคนไม่ท้องก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะก่อนแต่งหน้านะคะเจนนี่ต้องแนะนำนี่เลยค่ะเจลใบบัวบกยาตาวีนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ โบกหนาๆเป็น sleeping mask ได้เลย หรือว่าใครจะทาก่อนแต่งหน้าเหมือนเจนนี่เนี่ยก็จะทำให้เครื่องแต่งหน้าเนี่ยติดทนแล้วก็สามารถลงรองพื้นต่อได้เลยนะคะ ทุกคน สูตรนี้นะคะเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ที่ท้องแบบเจนนี่ก็ใช้ได้แล้วก็เด็กๆเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่อายุสามขวบเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตเมาส์ไปแต่งหน้าไปนะคะ ทุกคนเจลตัวนี้นะคะเป็นเจลสำหรับคนขี้แพ้เลยนะคะ เพราะว่าใครที่แพ้ง่ายนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ช่วยเรื่องผิวหน้าติดสารสเตียรอยด์นะคะ ตัวนี้อุ๊ย ใครโผล่มา <laughs> ตัวนี้นะคะช่วยพักหน้าฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง แล้วก็รักษาสิวรอยสิว ช่วยให้หน้ากระจ่างใสด้วยละจ้า และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะว่าไม่ว่าคุณจะใช้ครีมอะไรอยู่ แต่เจลยาตาวีเนี่ยควรมีติดบ้านไว้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยปกป้องเคลือบผิวดูแลผิวจริงๆนะคะ ขนาดเจนนี่ท้องยังใช้ได้เลยนะทุกคนตัวนี้นะคะจะทำให้หน้าของคุณใสไม่มีสิวสิวฮอร์โมนก็ไม่ขึ้นนะคะ ขนาดจะคลอดแล้วเนี่ยเราก็ต้องหานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะบำรุงตัวเองนะคะ ทุกคนอุ๊ยเมาไปเมามาแต่งหน้าเสร็จแล้วแต่งง่ายๆ วิถีคุณแม่ใกล้คลอด ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ราคาเจลใบบัวบกยาตาวีก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไปหาซื้อกันได้ แล้วก็ที่สำคัญวันที่ ยี่สิบสอง นี้ก็จะเจอกับน้องยูจินแล้วก็ยังไงแล้วก็ฝากติดตามคุณแม่กับน้องยูจินกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ